เลยเลยสบายดีอาให้สาวคู่ลูกอาให้สาวคู่อาให้เพิ่นอาสาวคู่นั่งสาวคู่นั่งนั่งเลยได้กับสาวคู่ล่านี่เลยเอาบ๊ายบายสาวคู่กันลูกบ๊ายบายเด้อ
โดยขอบใจเด้อ ไอ้สัก โดยขอบใจหลาย
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกทุกคนไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพ่อสบายดี เสียงเพลง สบายดีจ้า วันนี้พาเด็กมากินกะแลมเดี๋ยวมากินไอติม โอเค
ๆเอาแบบ
เอายัง เอาแบบนี้จอกไง
เอาช็อกโกแลตซันเดย์จากไหน
แม่อันนี้กระจอกไง เอาเอาเอาแบบนี้อ่ะสาม สามจอก
อันนี้จะเจาะ
แบบนี้สองแบบนี้หนึ่งก็ได้
อันนี้สองอัน
ประตูเราสิกินยังไง
ฮะ
ประตูเรากินบ่เรากินนี่
เราบ่กินกระแลมแต่น้ำเอาน้ำนี้ให้เรา
น้ำอะไร
มีอย่างวะ
ลูกค้าสนใจเป็นชานม
น้ำน้ำยังอันนี้ค่ะ
อันนั้นมันเป็นชานมน้ำตาลแดง
เอาเอาชานมชานมไข่มุกก็ได้ เธอเนี่ย
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
กระดิก แม่เอาแบบนั้นเลย
เอาหวานปกติเหมือนเรา
ฮะ
เอาหวานปกติ
แม่
อันนี้กระแลมกระแลมอย่างกีวีบ่
มังเดมังนั่นเด้มังนั่นอันแคนตาลูปบ่
มันจะเป็น เมลอน สวย
เมลอน
เมนูมาใหม่แซ่บเลยของ
แบบกระแดมก็มีบ่ แบบเป็นกระแดมบ่
มันเป็นกะแลมตัวนี้มันเป็นกะแลมอีกอันหนึงมันจะเป็นเมลอนนมสดแล้วก็มันจะมีแบบพวกโคนคือโคนแบบว่าอันหนึงมันจะเป็นวานิลาอันหนึงมันจะเป็นแบบว่าเมลอน
โอ้ เป็นน้ำเย็น โอ้ เอาเป็นกระแดมไอ ไอสอง
เอา ตัวเป็นสอง
อืมสอง
เอาสองอัน
เมลอนเมลอนเออเอาให้เขาสั่งแน่
ยึดไปเลย
ออเดอร์ลูกค้ามีช็อกโกแลตซันเดย์จอกใหญ่สองจอกสตรอเบอรี่ซันเดย์จอกใหญ่จอกหนึ่งชานมน้ำตาลแดงจอกหนึ่ง แล้วก็เมลอนซันเดย์สองจอกพอดีเป็นหกจอก พอดีเป็นแสนสามสิบห้า
ใจใจใจซื้อให้เรา
แฟนอะไรก็
นี่นี่หน้าที่ถือให้
จับกล้องให้ก็พอแล้ว
แอน ถ้าถ้าจ่ายแล้วจับไม่ทันทีถ้าบ่จ่ายเลย
ว่าสิจกเงินกับบัวเลยดิว่าอยากเอากล้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้กินอีกได้คิดว่าเพิ่นสิจ่ายเงินเสร็จแล้ว
อ๋อ หยาดเลย หยาดเลยนะ บ่เลยอะ
อ่ะเด้อพี่น้องเด้อกินกระแดมเด้อห่านกระแดมเปิดใหม่
ห่านยัง
ชื่อห้านว่าไหน ห่านมีเชีย
ห่านมีเสีย
ห่านมีเชียคนจีนบ่
ภาษาจีนนี่นะ
กระแดมเพิ่นแซ่บ
ถ้าบ่แซ่บเพิ่นกินรอบเดียวเลยเนาะ มันแซ่บกลับมาใหม่
แม่นรอบเดียว ตามไปแซ่บเป็นรอบเดียวเท่านั้นเลย กำลังสิมาหาลูกสาวจากโรงเรียนไซประเสริฐ โอ้มื้อนี้มาเอามาเอาเครื่องเลยมื้อนี้ แล้วก็สิพาเพิ่นไปซื้อของอร่อยให้เพิ่นแน่มื้อนี้
บ่สั่งเพื่อจังดิ
มี
มัน
มีรางวัล มีรางวัลให้ลูกสาว
<laughs> คือบ่ให้รางวัลแน่ <laughs> รางวัลแบบว่าตรงนี้
รางวัลให้เจ้าเลยค่ะเจ้ากำลังรางวัลข่อยได้เลยนะ
<laughs> โต
นี่ไปร่อนจอกหนึ่งสองพันกีบ
เออ เออ
เอาเด้อพี่น้องเด้
ใช้ของดีของดีแล้วแต่เลือกเอาบ่
อ เดี๋ยวดีได้จะเอาอย่างอ่ะเออดูบ่ลืมมือดีได้ดีนะ มันสิบ่เปื่อยบ่เว้ย
บ่เปื่อยมันก็เปื่อยแต่ว่าเฮาเมื่อใส่ตู้เย็นก็ได้
อ่าน้องโทษ
เอ้ยดีต้องมีช็อกโกแลตเด้อ
เอ้ยอ่ะเพิ่มอีกจอกหนึงก็ได้ จอกใหญ่เลย
ลืมไปดีเพิ่นนะแนวเขาจะเอาลูกให้เพิ่นแน่ <laughs>
โอ้แม่นอย่าแบบคิดไปอย่ามันเปื่อย
บ่เปื่อยก็ใส่ตู้เย็นได้
ตอนนั้นเนาะอันนี้เอาเงินนะเนาะ
อืม
หัวบินเลย
เปลืองกระดาษเพิ่น <laughs> เปลืองกระดาษเพิ่น
เจนี่อยู่น้ำอุ้ยดีอุ้ยดีเอาขากับมีตู้
จ้างกระแลมจอกหนึ่ง
จ้างกระแลมจบ เดี๋ยวอุ้ยดีเห็นคลิปป้าเหรอไปคือว่าจังซ่านเลย อันนี้สิซื้อไปฝากสาวผู้น้องมิงแน่ให้พี่น้องเนาะ
อืม
นี่จอกใหญ่
เฮ้ยจอกชำนี้แหละพอดีกินแล้ว
จอกน้อย เอาจอกน้อยมันซ้ำใดนี่เนาะ โอ้
อืม
นี่คือจอกใหญ่ ดูจอดอยู่ฝั่งนั้น
ประตูละเจ็บแขวละ
ห้านเพิ่นก็สะอาดสะอาดได้พี่น้องเนาะ เย็นสบายนี่บรรยากาศโต๊ะกับแบบ
เบิ่งฮะ นั่งกินดิ
ชิวๆนะ
นั่งชิวๆอะ
นั่ง นั่งแบบชิวๆเลยนะนั่ง
มีต้นไม้งามๆอีกอะ อ่าฮะถ่ายรูปให้ค่ะ หนึ่งสองสามแชะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเอ้ย กอกทื่นได้เนาะ กอกทื่นได้เนาะ ได้หลายภาพแบบได้นี่จ้างกระแลมหลอด
เขาเรียกฟันไม่เขาหลังตั้ง เก็บ แก้ว มีหลายเมนูเนาะหลายแบบหลาย
เดี๋ยวเมื่อแวะเซเว่นอ่ะจับจับจับ โปรโมทไอติมไว้ แซ่บแซ่บอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแซ่บดีนะนี่นะ
อืม ยังกินบ่ครบได้มื้อนั้นยังบ่ได้กินแซ่บนี่นะ อันนี้
ในตู้เย็นนะเขาลืมเบิ่งยังอยู่จักบอก
จักแล้ว ยังบ่ได้กินครับเชิญ
อ้าแบบนี้ก็เป็นแต่แซ่บ
เออมื้อใหม่มื้อใหม่อยากมากิน
ใช่ค่ะ รอสองอาทิตย์ก็เนาะ
เสียดายเลยเนาะ
ลืมเบิ่งกันนี่ลืมเบิ่งกันนี่
บ่กิน เสียดายว่ากินกินแล้วมันอ้วน <laughs>
เก้าพัน สิบห้า
อันเด่นน่ะ มันเปิด โอ้ยเพิ่นชั่งน้ำหนักเอาข้างในเลยเฮ้ย เพิ่นชั่งน้ำหนักเอาข้างในเลย โอ้
หากินได้แบบอ้วนนี่แบบมากินทุกมื้อเนาะ ออกมาแต่ละเทื่อว่าอย่างเนาะ
ครีม
สามพันกีบ
ครีมนะฮะ
น้ำสไลด์ทั้ง
ฮะ
น้ำสไลด์
เออ อ่า
ช็อกโกแลต
เอากับมันเป็นแบบว่า ก็ อืม ใช่รถละตั้งไว้ในรถ แยกถุงบ่ น้ำชาของประตูเด้อ อืม
แม่ชมพู่
โอ้
อ๋อใส่น้ำก้อน ใส่น้ำก้อนโปะใส่เลย
ตัวอันตัวนี้บ่ต้องใส่ก็ได้มั้ง บ่ใส่น้ำแข็งก็ได้สิเอาก็สิเอาไปให้เพิ่นน่ะ บ่ใส่ก็จะ โอ้เอาน้ำแข็งมากินต่อ <laughs> ได้แล้วน้ำแข็งมากินต่อ เปิดประตูเห็นบ่อ่า ไปไปไป ยัง ตั้งนะ ก่อนจะได้กินไอติมรถเหยียบตายก่อนนะ
ไอ้คนขับตาย
รถเหยียบตายก่อนจะได้กินไอติมนะ
ดีได้เวลา
ป๋าระวัง ก่อนจะข้ามถนนนะ
ก็ลายแต่ตำรวจก็ ในตำรวจบุกรถไหน
รถลายรถลายขามอะไรฮอนแดน เอ้า ตำรวจว่าว่าลืม
ตำรวจเขาก็ห้องมาในที่นี่
กลางเบิ่งสีหน้าอยู่ว่าเป็นแต่ห้องบ่
จอดในไฟแดง
ว่ายคือนั่นบ่แท้คอยฮอนแดดได้นี่
จอดในไฟแดง
เขาบ่จอดให้เธอดอก ไป
ได้
ไปไปไป
เปิดสถานนะบ่นี่
เปื่อย
ฮะ
นี่หอยชนิดก่อน ของสาคูนะ มา
เดี๋ยวลูกจะให้เรา
ซื้อของอ้วนให้ครูติ
อืม
บริซื้อแนวจอยนะแจวซื้อก็ซาหลักคำบอกคำอ้วนให้เรา <laughs> แล้วสิดีใจก็ซื้อไอติมมากิน
เราบอกกินเราไข่ลูกแล้ว
น้ำแข็งนะไว้เมื่อแช่กินได้
เอองามใช่เนาะ
อืมเอากระน้ำแข็งค่ะใช่ มามากินเฉยอยู่มาได้ของข่อยนะ
เอาเลยบ่
ว้ายดูยัง ซื้อมากินเนาะ
ปิดก่อนก่อนปิดกล้องก่อนจะได้จ้ะ มาตอนนี้กับเพื่อนกินเลยเป็นยังไง
ใช่ มันเป็นแบบว่า ผลไม้เด้ ลูกอหยังนะ ไมลอน
อืม
แล้วก็ผสมอหยังเป็นวุ้นแบบคือกีวีตัวนี้
อืมตัวเขียวๆเนาะ
อืม มันบริเปื่อยได้แต่ว่าอันนี้ต่างหากเนี่ย อันที่เป็นนั่นนี่
อันบุญบ่อันทั้งเทิงน้ำบุญแม่นบ่
นะ ทางเทิงทางเทิงนี่เป็นแบบว่าคล้ายๆแบบ
อืมเสืองามข่อย
กีวี ราดนะ
อืม ไปไปกินกับลูกสาวข่อย
จอยไป แซ่บ
อืม
อืม แบบว่ามันบมันบหวานจนแบบว่า มันบหวานแบบจางๆนะมันหวานแบบนัวๆ
อืมมาถึงนู้น
เพราะปกติเขาสิกินแบบ กระแลมนี่มันสิหวานหวานแล้วก็แบบว่าจะร่อยแบบนึงนะ
แม่ จืดๆนะดิ
อันนี้มันสิแบบว่ามีรสชาติแบบผลไม้ หอม ชื่อร้านอย่างนะเมื่อกี้นี่เฮ้ย อย่างวะภาษาจีนดอก
ภาษาจีนดอกที่ยังต้องเบิ่งฟังในคลิป
อย่างวะ
ชิงชัวอ๋อ
ว่าไปทุกที่ชิงชัวชิงเชียร์เว้ย
เอาจีนเนาะ ไอ้ได้จ้ะ
ชิงชัว
ชิง ใช่ ดีดีแล้วบอกบอกชื่ออ่านเขาชิงชัวแต่
ชิงชัวดิ
เออชิงชัว ไปแห้งไปชิงชัวชิเสียไป
ดีแล้วบ่เป็นเชชวนเนาะ
เออ เป็นชิงชวนกับเจนอันจีนก็เกาได้สีชวนกัน
อืม แซ่บเอากันนั้นได้จังหวะนะ
อืม
ดีบ่เป็นห่านเชชวนผัดความกินผัดเป็นกระแลมเนาะ
อืม ยังต้องบังขอไปฟังในคลิปซื้อฮานเพิ่นเมื่อกี้นี่นะ
อืม เจ้าอีหยังอะ ลืมเลยสิโปรโมทให้เขาอีกทันทีก็ลืม ในจอกเขาอาจจะมีชื่อก็อยู่อ่านบ่เป็นไปจักเนี่ยมันน่าจะมี
ชาจีนดิ
เออมีเบอร์โทรพร้อมนี่นะ นี่เนี่ย นี่งานนี้นี่นี่ไว้
อืมชาจีน
แม่นต้องให้นางบิวอ่านเด้อ
ฮอตแล้วฮอตแล้ว ลงไปเอาเพิ่นกัน
แซ่บค่ะ ไปรถจ้ะ
เอาให้ประตูนะ
ใช้จอกใช้แก้วใช้กรอกใช้ใช้หลอด
เด้อ ไปเอาน้ำไปฝากต่อ
อะตุ
พอน้ำ
ขยาวแล้วตุ
โอ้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  บ่หาการน้องถิงเมื่อแล้วบ่เนาะ ถิงยันเมื่อละพ่อแม่พี่น้อง อ้าดิ่นกันเจ้าๆอยู่เนาะ อ้าสาวคู่พอดีสนๆกันเลยอ่ะ ขึ้นค่ะขนาดเลย
หมู่แล้วบายบายอยู่แหวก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 
<laughs> เลยเลยสบายดี
ทำมูเด้อ
อาให้สาวคู่ลูกอาให้สาวคู่อาให้เพิ่นอาสาวคู่นางลูกสาวคู่นางนี่
โดยขอบใจเด้อ แต่สักคุณนางนะโดยขอบใจหลาย
เลยได้กับสาวคู่ล่านี่เลยเอาบ๊ายบายสาวคู่กันลูกบ๊ายบายเลย
ๆมาจะหน่อยเด้อ
ไปลูก
ไม่ชื่อนี่อ่ะ
นี่นะแม่ชื่อยังมาให้เขาบุญเรื่องนี้ว้ายแม่อ้วนชื่ออย่างก็ ไปสบายดีปะลุงเนี่ยลูก สบายดีกันสบายดีกันโดยสบายดีสบายดี
ทางไม่ใช่น้อง
น้องบ่ได้มาอยู่มือดิ
เออเออ
มาเอา สบายดีปะลุงเนี่ยลูก สบายดีจับเสือจับเสือ สบายดีพ่อตู้เนี่ย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
โอเค ไปลูกถอดเป้าถอดเป้า ถอดไปทงไปทางหน้าพ่อพ่อลูกไปหน้าพ่อตู้
ลงมาห้อง
โอเคไปไปนี่
ไหนชิมบ้างดิ
อืมไปเมื่อบ้าน
อะไรบ่
ใช่บ่
อะไรบ่
ก็ไม่อ้วนไม่ใช่ของไอ้ไปเจ็บกว่า
คือกันนะลูกมันคือกันกับของไม่อ้วนนะ
กินแน่
เสียใจค่ะอันเดียวกันค่ะ
ให้อ้วนแก้ให้
ไม่แกะ
อืมไม่อ้วนไม่แกะเดี๋ยวแม่ใบแกะ
อากินแล้วแม่
ไม่แกะให้กินอันนี้เลยยายาอย่างก็
ถั่วเรียนเลยอยากกินถั่วเรียนกินนี่เลย
กินอันนี้พอแล้วเนาะ
อย่าไปซื้อเลยถั่วเรียน
มันแพงเนาะ
กิน
แพงกับแพงอันนี้แซ่บกว่าถั่วเรียนอีก
เนาะ อืมกินกับแม่เด้อเนี่ยเด้อในคนว่ามาแม่กินทั้งท้องกันนะในมันกิวี่ได้นี่
เอา
ผู้อื่นก็กิน
ให้แม่บายกินน้ำเติ้งก่อน
อืม เดี๋ยวบ่ตลาดเลง
บอก
ไปใช่ค่ะ อ้นไปตู้ชื่อว่านมซ่อนในตู้
บ่เลย
อ่านแวะวิมาเลยค่ะนมนางบิวก็ได้
ไม่อยากเป็นอีกแล้ว
เออแวะอยู่ดอกลูก
ไม่อยากกัน
อืมอืมอืมโอเคโอเค
มาเลย
อาชีพมึงดูแซ่บบ่
มีตรงหัวบ่คึกแล้ว
อือหือ
แซ่บบ่
บวงมันจะคักเนาะ
อืมเก็บไปกินป้อนข้าวเด็กหน่อยก็ยังได้กินข้าวยังได้อืม
มาได้แล้วมันแจก
บัวงาม
เวลาเป็นงัว
อืม ไปเบิด
ทำ
แซ่บบ่ลูกชวนปลาลุงกินเลย
ตั้ง
กินกระแลมเด้อปลาลุง
ชวนนายบิวเจ้าน่ะแม่บริชวนนะแม่
นี่วันตัวกินเบิดจอกหนึ่งบิว กินเบิดจอกเลยมีอ้วนเนาะอืม
จะไหนก็ได้แหละ
อืม บ่ย่านบ่เหรอ บิวได้บ่ย่านบ่ลูก กินหน่อยหนึ่งบุญได้ลูกเอ้ยนี่บุญมาได้นี่ บุญได้ลูก
จอกมันจะแข็งคักได้
อืม
บอกเอาเนี่ยไม่
คือชาเยอะ
กินอีกอ่ะแม่
ฮ่า บิวเนี่ย
กินหน่อยหนึ่งลูกเด้อป้อนไม่อ้วนในบิว บ่ลงอย่าได้มีหมาเลยไม่ต้องชื่อลงคนเดียว
กินแล้วได้กินไง
อืมนั่งกินน้ำป้อนให้ประตูด้วยประตูเรากินมึงด้วยแซ่บบ่
นั่งกินกันแล้วมัน
ประตูกินน้ำเลย
อ้าง
โรงเรียนนี่ก็ยังเรียนเพิ่มอยู่
อืม